ผม วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม เอ๊ะไม่ใช่สิ วันนี้นะครับผมแค่อัพเป็นวิดีโอคอนเทนต์งูๆเฉยๆครับ มารีวิวกันเล่นๆซึ่งเกมเนี้ยก็มีนามว่าเกมตกปลาใช้ชีวิต Fishing Life นะครับ แต่ผมเขียนอาจจะเป็นไทยนะครับ เพราะคือไปง่ายๆว่าการตกปลาและการใช้ชีวิตนั่นแหละ ซึ่งในเกมนี้เราจะสมมติเป็น ชายโง่ๆคนหนึ่งที่เขาตกงานนะครับ โดนผู้จัดการไล่ออกเพราะว่างานไม่ดี ผมรู้ผมเหมือนจะบอกเขาว่าไหนถ้าแกเป็นนายงานนะแกบอกให้ไอหัวหน้าคนนั้นนี่ออกไปจากงานไปเลยนะบอกไปเลย ซึ่งนั้น ซึ่งคนคนนี้นะครับเขาตกงาน เขาอยากกลับเป็นเด็กอีกครั้งแล้วเขาก็ไปเห็นรูป รูปที่เขาตอนเป็นเด็กกับไปตกปลากับพ่อ ซึ่งปลาที่ได้นะผมยังไม่บอกว่าคือปลาอะไร แล้วเขาก็เลยเริ่มตกปลากัน นี่ก็ตกปลาได้หลายตัวเลยเด็กอะไรพวกเนี้ย ชื่อว่าเด็กนะครับ ซึ่งซึ่งเรือเริ่มแรกมันจะไม่เป็นอย่างแบบนี้หรอก เพราะว่าผมมาซื้อไปแล้ว อาจจะมี อี พี ต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าเรือซื้อไปแล้ว เรือขั้นสุดยอดนะครับ นักตกปลาก็ขั้นสุดยอดนะครับ แต่ว่าผมแค่รีวิวให้เล่นเฉยๆนะ รีวิวเฉยๆไม่มีอะไรเลย เพราะว่าสัตว์ทะเลผมนี่ก็เยอะไม่เกิน มีหลายตัวนะครับ มีวาฬหัวคันศรหลุมวาฬสเปิร์มอะไรต่างๆ ในสัตว์ทะเลมากมาย ว่าแต่เดอะเม็กมันหายไปไหนเนี่ยทำไมฉันไม่เห็นเดอะเม็กเลย โอ้นั่นไงมาอยู่หัวบนนะครับ นี่ว่ายไปว่ายมา ซึ่งเดอะเม็กเนี่ยในอ่างของเราครับเดอะเม็กขายได้ขายได้สูงสุด อ่านี่ไงลงมาแล้วเห็นไหม นี่อยู่ข้างหลังวาฬ นี่นะครับไอตัวนี้แหละ ขายได้สูงสุดมากกว่าปลาตัวไหนเลย จะไปดูให้ดูมันดูราคาแล้วกันมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงเดอะเม็ก เมกาโลดอนขายได้ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ นี่ ถ้านักตกปลาเลเวลสูงสุดจะบวกเงินให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่ขายหรอก หายาก นี่ก็ อะไรก็เทียบนะครับเราอะแต่ว่ามีอัปเดตใหม่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อกี้ไปเล่นบ้านเพื่อนมา โอ้มาอัปเกรดกันเถอะถ้าจะขี้เกียจอัปเกรดแล้ว ตกปลากัน ดูซิว่าเราจะได้ปลาอะไร อ่านี่คือปลาสเปิร์มอยู่ข้างล่างนะคะซึ่งผมก็ตกไปได้ซึ่งผมก็ตกไปแล้วได้ด้วย ซึ่งด่านผมเนี่ยก็มีเยอะเลยเนี่ยเปิดล็อกไปแล้วเนี่ยได้แล้ว อันนี้ก็ได้แล้ว อ่ะลืม อันนี้ได้แล้วครับ อันนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็ได้แล้ว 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 แต่นี่ยังสิ แผนที่นี่ก็มีทะเลโบราณเริ่มต้นในเมือง รูปปั้นและทะเล ทะเลสาบเงียบสงบภูเขาไฟ และทะเล ป่าและแม่น้ำที่เหลือต้องปลดล็อกเอานะครับ แคตตาล็อกนี่ก็มีปลาประมาณสองร้อยยี่สิบห้าครับ แต่ผมปลดล็อกไปได้หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ นี่ปลาเนี่ยก็เยอะน่าดูเลย เห็นไหม ก็จะมีปลาตั้งแต่หนึ่งดาวนะครับ แล้วก็เริ่มไปสองดาวนะครับ แล้วก็เริ่มไปสามดาว แล้วก็เริ่มไปสี่ดาว กี้ดูไม่ดูไม่ดูไม่เต็มนะครับขอโทษด้วย นี่หนึ่งดาว สองดาว สามดาว สี่ดาว แต่ห้าดาว ห้าดาวก็มีนะครับ แต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้สักตัวนึงเลย เรียกนะครับ เราจะเรียกก่อนว่าจะเรียกตัวอะไรบ้าง อันนี้นะครับ ถ้ามันถ้ามันยังไม่ขึ้นรูปภาพมันแบบนี้แสดงว่าเรายังตกไม่ได้ ถ้าขึ้นรูปภาพแบบนี้แสดงว่าเราตกได้นะครับ ตกปลาได้ นี่เมกาโลดอน เมื่อก่อนนะผมจะจับปลาตี้ทูน่านะ แต่ว่าจับไม่ได้ไป มันเจ็บก็มันเกิดส้นตีนเกินไปก็เลยไม่จับแม่งเลย แล้วก็นักเรียนบริโต้ด้วย บริโต้เป็นนักทำอาหารว่าไงไม่รู้ครับ ไป ไม่ผมไม่รู้ว่าเสียงมันเงียบไปหรือเปล่านะ นี่เขาบอกให้เราบันทึกข้อมูลภายหลังด้วย ไม่เอาไม่บันทึกเราขี้เกียจ อันนี้เราจะมาตกปลากันกับหนุ่มหน้าบนคนอยากมัน มาตกปลากัน ไอปลาอะไรเอ่ย นี่มันเจ้าผู้ปีศาจ โอ้ผู้ปีศาจได้ขาได้กลางเหลือเกิน เดอะเมกนี่เป็นเทพที่สุดนะครับ เพราะว่าขนาดปลาห้าดาวอะ ปลาห้าดาวตัวไหนไม่สามารถมีราคาที่ขายได้ถึงกว่าเดอะเมกเลยครับ เพราะว่าเดอะเมกมันเยอะยังไงล่ะ เพราะว่าเดอะเมกขายได้เก้าพันไง แล้วคือปลาห้าดาวขายได้ถึงแค่ เจ็ดพันแปดพันอะไรพวกนี้ไม่เท่ากับเดอะเมกาโลดอนเลย โอ้โห ทำไมกอกามันอยู่ ทำไมหนูตื่นเหลือเกินเนี่ย ปกตินะครับ ไอ้เจ้ากอกามันจะอยู่ลึกๆไม่ใช่เหรอ ทำไมมันตื้นๆเนี่ย อ๋อ มันนี่แค่กอกานะคะยังมาสูดลมชิวๆสบายๆไม่มีอะไรทำนะโง่ๆ โอ้โห นี่มันล่องแหลม นี่มันล่องแหลม เจอล่องแหลมด้วย โอ้ ไม่เห็นมีเลย นี่เจ้าวานพิฆาต ผมเห็นฉลาม ผมไม่เห็นฉลามวานมาเลยมันหายไปไหนของมันก็ไม่รู้ ในกอเกา ปกติก็กลับมันอยู่ลึกๆ ผมไม่รู้ว่าทำไมอยู่ตื้นๆ อ่าไปทะเลต่อไปกัน ใช่ ให้สำรวจทะเลในเมืองบ้าง ดูซิว่ามันจะมีอะไร นี่ ทะเลในเมืองนะครับ เพลงก็น่า ฟังเหลือเกิน แต่ว่าข้อเสียของเกมนี้มันก็มีนะครับ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าสี่ถึงห้านาทีจะกินแบตลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าไม่มีใครเท่าโทรศัพท์ผมเราโทรศัพท์ผมนี่ หนึ่งถึงสอง นาทีแม่งก็กินแบตไปละ โอ้ไม่นะเมียนะเมีย โอ้โหนี่ตกปลาท่านผู้ชมดูไม่ได้ตกแกจะบุกแมวน้ำกับกระปุกไม่มีค่าด้วย โอเค เหมือนว่าเราต้องเล่นท่าไม้ตายละ ตกปลาก่อน ตกปลาไม่ได้ปลาสักตัวเลย ปลากาก ไม่รู้แล้วครับโอเคนะครับ นี่ก็คือปลาสองดาวนะครับผม แดงอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก ให้ตกปลากันไหมได้ปลาอะไรเอ่ย โอ้โหปลาที่เราได้นั่นก็คือฟรีฮอฟนั่นเองทำไมแรกๆมึงไม่กินวันเนี้ย ไอ้ห่านี่ใช้เหยื่อสองดาวแม่งมาแรกเฉย นี่ผลหลามขาวก็มานะครับ พี่โอ้ยนี่ปลาอะไรผมอยากได้มากเลยตัวเนี้ย เลเวลสี่สิบแปดนะครับ ผมอยากได้ปลาตัวนี้มากเลยอะไอปลาที่ผมมาสแกนเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากได้มาก เนี่ยตัวเนี้ยอยากได้มากเลย ก็ไม่ได้เทแหละผ่านปลาเยอะๆไม่เอาไม่เอาไม่อยากได้ละ ขาหลังค่อยๆอยากจะได้เก็บเงินไปเรื่อยๆก็คงดีเอง โอ้แล้วแค่ก็คอ เมื่อกี้ผมลืมบอกว่าเราเจอปลาพัตเงินด้วย ดีที่มันไม่ใช่เงินดีที่มันไม่ใช่เฟซเงิน อันนี้นะครับเรามาอยู่ในทะเลทะเลและรูปปั้น นี่มันรูปปั้นใครกันก็ไม่รู้นะครับคล้ายๆกับพระเยซูเลย ดีที่มันไม่พัง พังลงมาคือความบรรลัย มาตกปลากันดีไซน์เบ็ดผมก็ยาวนะครับเบ็ดผมนี่ก็ ไม่อะไรมันก็ไม่รู้เมื่อกี้มันอัปเดตใหม่โอ้วันนี้เกเปิดทางปลาฟังน้ำมากินเบ็ดกันเลย ไอ้พวกปลามันกาจะเจง ผมนะครับหนึ่งถึงสองดาวผมจะไม่ใส่ในพิพิธภัณฑ์แต่สามดาวครับผมจะใส่แต่สามดาวถ้าตัวไหนไม่มีค่าหรือมันธรรมดาผมก็จะไม่ใส่แหละ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าไอ้พวกปลาชั้นต่ำไอ้พวกปลาไม่มีประโยชน์ ปลาชั้นต่ำ ซึ่งในเกมนี้ไม่มีหมึกนะครับแต่ว่า มีสิ่งของอันนึงที่มันอยู่ใต้ทะเลแล้วมันมีหมึกนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมเจอหัววานหัวคันศรด้วย ซึ่งมันก็เป็นตัวที่สามารถเปิดให้ไปเป็นในแผนที่ใหม่ได้ วานหัวคันศรผมก็ตกมันได้แล้วแหละแต่ผมไม่รู้โอ้โหมันปลาสามล้านนี่นะมันกินไปใช่ไหมเนี่ย ไอ้พวกปลาชั้นต่ำ ถามว่าผมตกตัวนั้นแล้วผม เอาไปขายไปเก็บไหมไม่ครับไม่เอาไปเก็บเลย เนื่องจากว่ามันคือปลาชั้นต่ำไม่อยาก ใครก็ไม่อยากได้ไอ้พวกปลาชั้นต่ำอยู่เลยไหมครับท่านผู้ชม ใช่ ขนาดนักตกปลาครั้งนี้ก็ยังไม่อยากได้ปลาชั้นต่ำเลยพวกหนึ่งสามดาวเนี่ย แต่ท่านหนึ่งหนึ่งสามดาวในพิพิธภัณฑ์ของผมไม่ใช่ปลาชั้นต่ำ โอ้โหทีอย่างนี้ไม่ไม่กินไปใช้เลยไอ้เพื่อไอ้เพื่อ มันปลากุศล อันนี้คือปลาเก๋ายักษ์นะครับดีปลาเก๋ายักษ์ ปลาเก๋ายักษ์กูไอแลนด์นะครับแต่ว่าผมอ่ะผมอ่ะชอบฟุ้งซ่านไปเรียกว่า ชอบเรียกว่าปลาเก๋าโกดไรเดอร์ทั้งที่ตัวมันก็ไม่ได้ติดไฟเลยเลยนะครับชอบไปเรียกอย่างนั้นเลยไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้ว่าไปเรียกทำไมแล้วเมื่อกี้ผมก็เจอวานหัวคันฝอนด้วย มากๆกันเรา นี่ โอเคนะครับแล้วก็เจอตัวต้นต่อละ ไปย้ายทะเลกันดีกว่า ไอ้ทะเลแบบเงียบสงบ ปลาแล้วก็วุ่นวายกันเหลือเกินไม่ใช่เงียบด้วย ไม่ได้เงียบแบบธรรมดาเงียบแบบเงียบมากเลยนี่ผมก็ถ่ายเย็นๆนะครับ การบ้านผมมีไหมจะบอกว่ามีนะครับผม มีเลยมีการบ้านแต่การบ้านมาทำทีหลังแล้วผมก็ทำได้ไปครึ่งหนึ่งละใกล้เสร็จละ การบ้านมีแค่สองอย่างนี่แหละ นั่นก็คืองานที่ค้างที่ผมทำไม่เสร็จแล้วก็งานคัดลายมือ ถ้างานที่ค้างทำเสร็จเนี่ยก็สามารถทำคัดลายมือนะครูจะบวกคะแนนเพิ่มด้วย แต่ถ้ามาส่งวันจันทร์ครูก็เขาไม่เขาก็ไม่ได้บวกคะแนนให้นะครับน่าเสียดายจริงๆ ก็เพราะว่าวันนี้โรงเรียนเรามีซักผ้ายังไงล่ะ โอ้โหนี่มันหางปลาตัวอะไรกันนี่อ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนนี่คือเต่าเต่าอายุยืนยาวตกได้แล้วครับ โอ้โหนี่มันไอ้นี่มันไอ้จักรพรรดิเพนกวินไม่อย่าเพิ่งไป ไม่ เมื่อก่อนผมอยากได้ตัวไอ้ตัวนี้มากเลยแต่ว่าเนื่องจากว่ามันชอบว่ายหนีผมผมเลยไม่อยากตกมันเลย เพราะว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของผมไม่รักเพนกวิน และเกลียดเพนกวินเพนกวินไม่ใช่เพื่อนของเรา เพนกวินหลายคนในเกมนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันขายได้ราคาน้อยแล้วด้วย ขายได้แค่พันกว่าบาทเองสู้อะไรฉลวงฉลามไม่ได้สู้โมลาโมลาไม่ได้กี่กาก ไอ้พวกเพนกวินมันกากจังเลยครับถ้าเพนกวินนี่มันสี่ดาวอะไรที่เป็นไอ้จักรพรรดิเพนกวินมันอาจจะขายได้เยอะ ไม่รู้มันขายได้เท่าไหร่ผมก็ยังไม่เคยตกมันเทเลย โอ้โหนี่มันปลาสามดาวนี่นะ ไอ้ไอ้เหี้ยตรงนี้มันชอบกินเบ็ดเหลือเกินไอ้พวกปลาชั้นต่ำ ทะเลกันจะจะได้ปลาอะไรโอ้โหไม่ได้เบกูกัสด้วยนี่มัน เออไม่รู้ จะพูดนี่มาทำไมไม่รู้ นี่ผ่านปลาผ่านแถบมาลินผ่านฉลามเสือทราย ต่างๆนานาผมจะช่วยเห็นว่าในทะเลนี้มันมี ทะเลมหึมานะครับ แล้วก็เจอจักรพรรดิเพนกวินด้วย ฉันมาหาสัตว์ทะเลมหึมาฉันเกลียดแกไอ้จักรพรรดิเพนกวิน โอเคครับผมก็ไม่เห็นจะมีเลย ไม่เห็นมีเลยฟังไป อ่าเดี๋ยวผมไม่โดนในพิพิธภัณฑ์ก็แล้วกันนะเพราะผมตกมันได้ เอ๊ะมันอยู่ไหนเอ่ยทำไมฉันไม่เห็นเจอมันเลย มันติดมันไม่อยากโผล่มาเนี่ยมันเกลียดฉันอ๋อยังไงครับนี่มันอยู่ตรงนี้เลยนี่มันว่าย นี่ตรงบานเบลูก้าแล้วก็ไปแล้ว โอเคหางของเขานำไปตบโดนเม็กด้วย ถือเม็กไปกัดเขาเลย เราให้หามันอยู่ครับ เนื่องจากว่าปลามันมีสุขภาพของมันนะครับ ฮะ ถ้าถ้าปลาตัวใดถ้าปลาตัวใดมีเงินขึ้นนะครับแสดงว่ามันยัง ฟาร์มเงินให้เราอยู่นะครับ อันนี้ก็บอกว่าสุขภาพปลาได้เกียรติในพิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำจะได้รับทองคำอย่างสม่ำเสมอโดยอัตโนมัติ แต่จะได้รับทองเฉพาะในปลาที่มีพลังงานถ้าปลาไม่มี พลังงานคุณสามารถกู้คืนโดยให้อาหารพวกมันได้ สามารถรับทองจากพวกมันได้ กดรวบรวมอันนี้จริงมันกดรับทองไม่ได้กดรวบรวมนะครับ เอ้นี่มันไอ้ไอ้นี่มันปลากากนี่หว่าเอามาทำไมเนี่ย แล้วมีแต่ปลาเทพๆไม่ได้มีไอ้พวกปลาหนึ่งใดพวกปลาชั้นต่ำ ต่ำต้อย เมื่อก่อนผมก็มีภูตปีศาจด้านมืดนะครับซึ่งภูตปีศาจด้านมืดมันก็คือพวกปลาชั้นต่ำนี่แหละ ไป ไปทะเลนี้กัน ทะเลป่าและแม่น้ำ ทะเลนี้ผมเจอปลากระพงด้วย แต่ไม่ใช่ปลากระพงขาวที่เขาประกาศหาอยู่อะ หลังจากว่าตกไปได้แล้วมันก็มีอัปเดตใหม่ด้วยไม่รู้ว่าไปจะเลเวลเท่าไหร่ นี่นั่นตกไปยังบอกว่าเบื่อเลยอะไม่มีอะไรทำเลยตกปลาก็ตกยากตกยากตกเย็น อ่ามาคืนที่ได้ ตกปลากันได้ปลาอะไร โอ้ไม่นะแยกผมมาละ โอเคก็ตกได้ปลานานาต่าง ได้ปลา นานา นี่ปลาปลาดุก นี่มีหมึกด้วยนะครับหมึกอยู่ตรงนี้มันไม่ออกมาหรอกไม่รู้ทำไม เห็นปลากระพงอะ ปลากระพง อ่าเมื่อกี้ผ่านมันไปแล้วอ่าอย่างนี้มานี่ไงปลากระพงก็จบไปแล้วนะครับกับ Fishing Life เกมตกปลา เกมตกปลาใช้ชีวิต เดี๋ยวอาจจะมี อี พี ต่อไปนะครับ หน้าตาเกมก็ประมาณนี้เลยนี่นี่นี่ ตรงนี้